เลิกงานแล้วพี่น้องเอ้ยรอเวลาหลบบ้าน 3 ทุ่มใกล้แล้ว พรุ่งนี้เข้าเช้า ยังไม่รู้เลยว่ากี่โมง น่าจะประมาณ8 โมงเช้า ทำงาน ทำงาน หิมะก็เริ่มลงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเตรียมถุงมือเรียบร้อย ที่อื่นก็เอาเสื้อผ้าหน้าร้อนออกกันมาหมดแล้ว อย่างแถวเนี้ยยังหิมะตกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยโอเค ยังไงยังไงก็ซัมเมอร์มันก็มีสักวันแหละเนาะ รอรอรอพี่น้องเออโอเคค่ะ เดี๋ยวก็เจอกัน โอเค เดี๋ยวไปดูหิมะตกกันข้างนอกไปค่ะ โอเค เลิกงานแล้ว นี่กำลังตกอยู่เลยหิมะ ดูพี่น้องดู ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะกำลังตกอยู่เลย เห็นไหมหิมะเริ่มตก มันเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดช่วงวันหยุด ดีแต่ว่าลมไม่แรง ถ้าลมแรงนี้ไม่ไหวเลย นี่ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเฉพาะหิมะลง นี่หิมะลง เห็นไหม เห็นไหมเออเห็นไหมเนาะหิมะตก โอเค เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะประมาณนี้แหละ ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า ขาวโพลนไปหมดเลย หิมะกำลังตก นี่นี่โอเค หิมะยังกองพะเนินเทินทึกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้แต่อื่นก็ไม่มีแล้ว ทางใต้ก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ยหิมะยังเหลือแถวนี้แหละยังกองพะเนินเทินทึกอยู่เลย ทีนี้หน้าร้อนมีอยู่3 วัน นอกนั้นก็หน้าหนาวเพ <laughs> หน้าร้อน3 วันนอกนั้นก็หน้าหนาว หนาวมากแล้วก็หนาวที่สุดพันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่จากเมืองร้อนมาอยู่เมืองหนาวเลยไม่ใช่หนาวธรรมดานะโคตรหนาวพี่น้องเอ้ยโอเค นี่ก็คือลานจอดรถเรา ถึงที่จอดรถแล้ว หิมะปกคลุมไปด้วยรถปกคลุมไปด้วยหิมะ ไปแล้วพี่น้องเออโอเค ค่อยเจอกันใหม่ คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ